ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียม พริกที่ตำไว้นะคะ ผัดจนหอม เมื่อได้ที่แล้ว เราก็ใส่ผักมอคคอรี่ที่เราหั่นไว้ล้างไว้เตรียมเรียบร้อย ตามด้วยซอสน้ำมันหอย แม็กกี้ น้ำปลา ผงนัว รสดี น้ำตาลทราย แล้วก็ผัดผัดผัด ใครมีน้ำสต๊อกก็ใส่น้ำสต๊อกได้นะคะ ใครไม่มีก็ใส่น้ำเปล่าลงไปได้ค่ะ เพื่อไม่ให้ผักมันแห้งจนเกินไป ถ้าใส่ลงไปแล้วก็คนจนผักสลด ตามด้วยพริกไทยป่น ชิมดูรสชาติ ถ้ายังไม่นัวพอพี่น้องก็สามารถเติมน้ำมันหอย ลงไปได้อีกนะคะ เพื่อความเข้มข้น ผัดจนผักสลดค่ะ ดูได้ที่แล้วเราก็ใส่กากหมูที่เราเจียวแล้วลงไปแล้วก็ คนสองสามทีนะคะพี่น้องจนผักสลดแล้วก็สามารถปิดเตา ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟได้ทันทีค่ะ ดูสิคะน่ารับประทานไหมเอ่ย เรามีอะไรที่บ้านแล้วสามารถนำมาทำได้นะคะ ไม่รู้สูตรอะไรสามารถทักได้ค่ะ ใต้คอมเมนต์ ฝากติดตามด้วยนะคะ สวัสดี